ชิงรักมาเฟียตอนที่ 22 ไทเลอร์ที่รอสาลินอยู่ทั้งคืน พอเจอสาลิน ใจเขาก็ร้อนเหมือนดังไฟ รู้อยู่เต็มอกว่าสาลิน อยู่ที่บ้านเนมาทั้งคืน อุตส่าห์ส่งลูกน้องไปดูแลเมีย แต่พอกันทั้งลูกน้องกับเมีย สาลินยอมรับผิดทุกอย่างว่าเมื่อคืนนี้ค้างที่นั่นจริง เขาเองก็พูดแทบไม่ออก ใจอยากจะลงโทษสาลินให้สาสม ที่ทำกับเขา เขาบอกแล้วว่าอย่าโกหก อยากจะลงโทษสาลิน แต่ใจมันก็ไม่แข็งพอที่จะทำร้ายสาลินได้ เขาไม่ใช่คนที่จะทำร้ายคนที่ตัวเองรักมากๆได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำได้ เราเลิกกันเถอะ สาลิน สาลินถึงกับลุกขึ้นยืน เขาไม่คิดว่าไทเลอร์จะพูดแบบนี้ออกมา นี่นายจะเลิกกับฉัน ทั้งๆที่ฉันยอมรับผิดแล้วเนี่ยนะ ยอมรับผิด ที่ไปค้างบ้านผู้ชายอื่นน่ะเหรอ จะมีใครสักกี่คนที่รับได้กัน แต่มันไม่ใช่อย่างที่นายคิด ถามลีดูก็ได้ ใช่ครับเจ้านาย ฉันไม่อยากฟังคำแก้ตัว มันไม่ใช่คำแก้ตัว มันคือความจริงต่างหาก ฉันไม่เลิก แต่ฉันจะเลิก ต่อจากนี้เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน ส่วนแกจะกลับไปกับฉัน หรือจะอยู่ที่นี่ก็ตามใจแก ไทเลอร์โกรธจริงจังมาก แล้วผลผันออกไป สาลินเองก็ได้แต่มองตาม เขาจะเลิกกับฉันจริงๆใช่ไหมลี จริงครับ ถ้างั้นนายก็ไปกับฉันเถอะ ไม่ครับ ผมจะอยู่กับคุณลิน แต่ฉันไม่มีเงินจ้างนายหรอกนะ เรื่องเงินไม่สำคัญหรอกครับ ผมอยู่ด้วยใจ เจ้านายไม่มีเหตุผลอย่างนี้ ผมก็ไม่อยากอยู่ด้วยหรอกครับ ขอบใจนายนะลี ที่นายไม่ทิ้งฉัน เหมือนเขาคนใจดำนั่น ครับ เจ้านายไม่มีเหตุผลเลย คุณสาลิน ผมเข้าใจคุณสาลิน เข้าใจดีครับ พอทีโอรู้ว่าไทเลอร์เลิกกับสาลิน ก็ดีใจมาก ไทเลอร์เสียใจ แต่เขานี่แหละ จะเป็นคนปลอบใจไทเลอร์เอง นายอย่าเสียใจไปเลยนะ ยังไงนายก็ยังมีพวกฉัน ทีโอพูดพร้อมกับรินเหล้าให้ไทเลอร์ เป็นไปได้ยังไงวะ สาลินจะนอกใจแก แต่มันก็เป็นไปแล้ว เขายอมรับกับฉันเอง ไดมอนด์ต่อไป ไม่ว่าแกหรือใคร ห้ามพูดชื่อสาลินให้ฉันได้ยินอีก แน่นอนพวกเราจะไม่พูดถึงอีก ไทเลอร์ ต่อไปฉันจะอยู่เป็นเพื่อนนายเอง ขอบใจนะทีโอ ไทเลอร์บอบช้ำ ไม่ใช่เขาไม่รัก เขารักมาก แล้วเขาก็เจ็บมาก เขาไม่รู้ว่า เขาจะลืมสาลินได้ยังไง แต่เขาต้องลืมสาลินให้ได้ เมื่อรักได้ก็เลิกรักได้ ทีโอทำหน้าที่คนปลอบใจได้ดี ไทเลอร์ต้องการใครสักคนอยู่ข้างๆ นายเมามากแล้ว เดี๋ยวฉันจะพานายขึ้นไปบนห้องนะ แค่พาไปส่งที่ห้องนะ อย่าทำอย่างอื่น เดี๋ยวจะเกินหน้าที่ไป ปากกันเหรอที่พูดนะไม่พูดน่าจะดีกว่านะ แต่ฉันอยากพูดว่า เพราะเป็นได้แค่เพื่อน ไอเดมอน ปากเหรอที่พูดอ่ะ ทีโอวัดขึ้นมาทันที แล้วมองตาขวาง และหันไปพยุงไทเลอร์เพื่อขึ้นไปบนห้อง แกเนี่ยนะทำไมชอบหาเรื่องทีโออยู่เรื่อย ก็ฉันพูดเรื่องจริงนี่ซันนี่ อย่าบอกนะว่าแกมองไม่ออกว่าทีโอมันคิดยังไงกับไทเลอร์ มันก็อาจมีบ้าง เพราะเราสนิทกัน ทีโอมันอาจจะไม่ได้รักไทเลอร์แบบนั้นก็ได้ แต่ฉันว่าใช่ มันรักไทเลอร์แบบคนรัก เฮ้ย ไม่เชื่อแกก็รอดูไปแล้วกัน ยิ่งตอนนี้ไทเลอร์เลิกกับสาลินแล้ว ยิ่งทำให้ทีโอมันมีโอกาสมากขึ้น ดูซิมันจะจู่โจมไทเลอร์แบบไหน ดีไม่ดี คืนนี้มันคงรวบหัวรวบหาง จับไทเลอร์ทำผัว เฮ้ย ไม่เฮ้ยละ เพราะมันอาจเป็นอย่างนั้น แกนี่พูดไป ทีโอมันไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะเพื่อนกันทั้งนั้นทำถึงขั้นนั้น มันก็มองหน้ากันไม่ติดแล้วสิวะ แต่ทีโอคิดจะทำอย่างนั้นจริงๆ แต่เพราะไทเลอร์เมามากจนทำไม่ได้ทำให้ทีโอถึงกับหมดอารมณ์ ถึงแม้เขาจะเร้าโลม แต่ร่างกายไม่มีการตอบสนองใดๆ เสียดายที่มีโอกาสแล้วแท้ๆไทเลอร์ ครั้งนี้นายรอด แต่ต่อไปนายไม่รอดแน่ สักวันหนึ่ง ฉันจะครอบครองนายให้ได้ ทีโอกล้าเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองต่อหน้าไทเลอร์ พอรู้ว่าไทเลอร์ ไม่มีสติที่จะรับรู้ในสิ่งที่เขาพูดในตอนนี้ แม้แต่สิ่งกระทำเช่นตอนนี้ นอนกอดไทเลอร์ ทางสาลินก็เครียด เพราะตอนนี้ไทเลอร์ ไม่แม้แต่จะรับสาย ถึงเขาจะไปหาที่บ้าน ก็ไม่ได้พบไทเลอร์อยู่ดี ฉันจะทำไงดีลี เดี๋ยวเจ้านายก็หายโกรธครับ ถ้าเขาไม่หายโกรธฉันล่ะ ไม่มีทางหรอกครับ เจ้านายรักคุณสาลินมาก ผมรู้ นายรู้ แต่ดูเขาสิบทจะไปก็ไป เหมือนไม่รู้สึกอะไรกับฉันเลยอะ ตอนนี้ฉันเริ่มหวั่นใจ นายรู้ไหมว่าเพื่อนของเขาที่ชื่อทีโอน่ะ หมอนั่นชอบไทเลอร์ อะไรนะครับ นี่พวกนายไม่มีใครมองออกเลยเหรอ ไม่มีครับ เพราะเจ้านายสนิทกับเพื่อนทุกคน พวกเราคิดไม่ถึง ว่าแล้วเชียว หมอนั่นยอมรับกับฉันเองว่าชอบไทเลอร์ และอยากจะแย่งไทเลอร์ไปจากฉัน จริงเหรอครับ คุณทีโอพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอครับ แม้แต่นายก็ไม่เชื่อฉันเหรอ เชื่อสิครับ แต่ตอนนี้จะทำยังไงอะครับ นั่นสิ ตอนนี้หมอนั่นก็มีโอกาส แย่งไทเลอร์ไปจากฉัน ฉันไม่ยอมหรอก แล้วคุณสาลินจะทำยังไงอะครับ ฉันก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันน่ะ โถ่เว้ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย อุตส่าห์ได้เจอแม่แล้ว จะต้องมาเสียแฟนเนี่ย นั่นดีครับ ความจริงให้ผมไปอธิบายกับเจ้านายดีไหมครับ ไม่มีประโยชน์หรอก ขนาดฉันเขายังไม่เชื่อเลย กับนายเขาจะยอมฟังเหรอ แต่ฉันก็ยังไม่หมดหวังง่ายๆหรอก คุณสาลิน ทางภาคกับลูกปัด รู้ว่าไทเลอร์บอกเลิกสาลิน ก็เป็นห่วงสาลินมาก ถึงขั้นตามมาอยู่เป็นเพื่อนที่ร้าน เข้าใจเพื่อนทุกอย่าง เพราะเพื่อนไม่ได้ทำอะไรผิด บ้านนั้นเป็นบ้านของ แม่เนมา ไม่ใช่บ้านเนมา แล้วคืนนั้นเนมาก็ไม่ได้นอนค้างที่นั่นด้วย สาลินไม่ได้ทำอะไรผิด คนที่ผิดก็คือไทเลอร์ ผ่านให้พวกเขาไม่พอใจไทเลอร์ไปด้วย เพื่อนแท้ต้องให้กำลังใจกันละกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ไม่คิดว่าไทเลอร์กับกลุ่มเพื่อนจะมาทานข้าวที่ร้าน มาทำไม ทำไมถึงต้องมา ภาคแล้วลูกปัดไม่พอใจอย่างแรง แกไม่ต้องออกไปหรอกนะสาลิน แกอยู่ในครัวนี่แหละ แต่ฉันจับกับเขา แกจะดีใจทำไม สาลินยอมรับว่าดีใจที่ไทเลอร์มา อย่างน้อยๆ ก็พอได้เห็นเขาให้หายคิดถึง เพราะเขาไม่ได้เจอไทเลอร์เลย แกเขาเลิกกับฉันแต่ฉันไม่ได้เลิกกับเขา อะไรของแกวันนี้ แกถูกบอกเลิกนะสาลิน แกไม่เจ็บใจบ้างหรอ ฉันรู้จับใจแทนแกจริงๆลูกปัด พูดพร้อมกับมองค้อนเพื่อน เอาน่าไว้ฉันปรับความเข้าใจกับเขาแล้วเราคงเข้าใจกันมากขึ้น เลิกก็คือเลิกปรับความเข้าใจอะไรเขาบอกเลิกแก ต่อให้เพื่อนจะย้ำว่าเลิกกันแล้ว แต่สาลิน ก็ยังไม่เลิก เพราะเขายังไม่เลิกกับไทเลอร์จริงๆฉันขอไปแอบดูเขาหน่อยนะ แค่แอบดูนะเว้ยจะโผล่หน้าไปให้เขาเห็นล่ะ ลูกปัดพูดอย่างขัดใจ เห็นสาลิน ไปยืนแอบมองไทเลอร์ เห็นแล้ว ก็อดปวดใจไม่ได้ดูดูมัน รักเขา ก็คนมันรักนี่หว่า และอาหารพวกนี้ใครจะไปเสิร์ฟเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟเองครับ ลีรับอาสาไปเสิร์ฟอาหาร แต่ ภาคกับลูกปัดปฏิเสธเพราะเขาสองคนจะไปเสิร์ฟเอง ลีไปเสิร์ฟอาจจะไม่เหมาะ เมื่อสองคนไปเสิร์ฟอาหาร ซันนี่กับไดมอนด์ ก็มองตาเยิ้ม จะเพิ่งไปสิทั้งสองคนเลยอยู่คุยด้วยกันก่อน ไม่มีอะไรต้องคุยคุณลูกค้า มาทานอาหารไม่ใช่หรอครับ ทานเสร็จจ่ายตังค์แล้วก็ออกไป อะไรกันภาค นี่ไล่กันเหรอไม่ได้ไล่คุณลูกค้าคงฟังผิด ใช่คงฟังผิด ไม่ผิดหรอกลูกปัด ฉันก็ได้ยิน คุณซันนี่ได้ยิน อย่างนั้นก็ควรรีบทานซะนะครับ ไปกันเถอะภาค ลูกปัดพูดแล้วก็จับมือของภาคเดินออกไปจากตรงนั้น ซันนี่กับไดมอนด์ มองอย่างหงุดหงิด ทางลูกปัดและภาค โกรธแจงซันนี่และไดมอนด์ เล่นไม่ถูกทั้งกลุ่มกันแบบนี้สะใจทีโอนัก เป็นทีโอเองที่ชวนกลุ่มเพื่อนมาทานอาหารที่นี่ ไทเลอร์ก็ไม่ปฏิเสธ แต่ตอนนี้ ไทเลอร์ดูนิ่งมากและเย็นชาจนเขามองไม่ออกว่าไทเลอร์คิดอะไรอยู่กันแน่ ยอมมาที่นี่เพราะอยากเจอสาลีหรือเปล่า รีบกินกันเถอะ จะได้ไปสักที ได้สิไทเลอร์ ทีโอถึงกับยิ้มคราวนี้เขาได้ยินกับหูตัวเองแล้ว ว่าไทเลอร์ไม่อยากอยู่ที่นี่นานนัก สาลิน ถึงกับน้ำตาซึม เมื่อเห็นไทเลอร์ ตั้งคู่กับทีโอ ดูทั้งคู่ดูสนิทสนมกัน เกินเพื่อน มองดูก็รู้แล้วว่าไทเลอร์ไม่ได้ปฏิเสธทีโอแม้แต่น้อย คุณสาลินอย่าคิดมากเลยนะครับเจ้านายไม่มีทางคิดกับคุณทีโอเป็นอย่างอื่นแน่นอนครับ สาลินหันมามองลี พร้อมกับเช็ดน้ำตาที่มันซึมๆออกมา ฉันไม่เป็นไรขอบใจนะลี ฉันไม่เป็นไรแต่คุณสาลินร้องไห้นี่ครับ ไม่ต้องห่วงฉันหรอกฉันเข้มแข็งพอ ครับ ลีทนไม่ได้เขาต้องไปคุยกับเจ้านายเรื่องนี้ เดี๋ยวครับเจ้านายผมมีเรื่องจะคุยกับเจ้านาย ลีมาขวางไทเลอร์ ไทเลอร์ถึงกับจ้องหน้า ทีโอรู้ว่าลีจะพูดอะไร ต้องพูดแก้ตัวอะไรสักอย่างแทนสาลินแน่ จึงขวางอย่างถึงที่สุดเพื่อไม่ให้ลีพูด แต่ไทเลอร์อยากคุยกับลี ทำให้ทีโอโมโหมาก พวกเขาไปรอไทเลอร์ที่รถ ทั้งสามคน มองไทเลอร์ที่คุยกับลี ท่าทางที่แสดงเหมือนพยายามอธิบายบางอย่างให้ไทเลอร์เข้าใจ แต่ไทเลอร์ก็ยังนิ่งเหมือนเดิม ก่อนที่จะผละออกมาแล้วขึ้นมาบนรถ ไทเลอร์ ออกรถไม่มีอะไรทั้งนั้น ไทเลอร์พูดสั้นๆทำให้ทีโอถึงกับยิ้มในใจ ส่วนลีเดินคอตกกลับเข้ามาในร้าน แน่นอนว่าสาลิน รู้ผลของมัน พอเขาเห็นลี คุยกับไทเลอร์ ทั้งๆที่ เขาก็ห้ามลีแล้ว เรื่องนี้ควรเป็นเขาที่ต้องพูดเองไม่ใช่ลี แต่มันยังไม่ถึงที่สุดหรอก ตอนนี้ไทเลอร์ยังคงโกรธอยู่ สาลินแค่อยากรอเวลาให้ไทเลอร์ใจเย็นลงบ้าง แล้วค่อยพูดคุยกัน แต่ตอนนี้ เหมือนยิ่งเพิ่มความโกรธให้กับไทเลอร์ขึ้นไปอีก ผมขอโทษครับ คุณสาลิน ไม่เป็นไรหรอก เรื่องนี้เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง คุณสาลินจะทำยังไงครับ เจ้านายไม่ยอมฟังอะไรเลยนะครับ คนแบบไทเลอร์ มันพอมีวิธี เพียงแต่ต้องทำให้ถูกเท่านั้น สาลินพอเริ่มคิดออกแล้วว่าจะทำยังไง